วันนี้จะให้ถ่ายคลิปส่งให้ส่งให้พ่อบิ๊กนะลูกพ่อบิ๊กรอคลิป
เขาชอบมากเลยคลิปนี้น่ะ
อืม
คลิปกับพ่อจ๋าร้องเพลงมาใหม่
ว่า เลี้ยงยังมันจะใส่ป้าเธอไปเห็นกันโดนมื่อนี้ได้ใส่ฮอตใส่ข้าว
ๆนี่คือพ่อถ่ายกับถ่ายกับน้อง
นี่มันเห็นบอก นี่ว่าบ้านบ้านใครซื้อ อืม
ขอถ่ายสามนะคะพี่ตู่มา
เขาถ่ายรูปกับแม่เขาอยู่ พี่แกะ
ไม่เจอดิ เอาไป
ไปแล้ว กลับแล้วบ่
ใช่ครับนะคะไม่เจอแต่ละสามพอก็เรียกว่า
ซอยแน่อุ้ยซอยแน่พนักงานวะ
ถ่าย มิลิน หนูมิลิน
ซื้อมาจากไหน เช็ดปากลูก
นอนนอนเฝ้าน้องใช่ไหม
เช็ดปากให้คุณย่าเช็ดปากให้
ไม่เคยนอนเฝ้าน้องเหรอคะน้องชามิน
เออ
แม่ตู่
มิตุโอ้
ได้กี่มิล
ไอหันหน้าก่อนหันหน้าแป๊บนึงลูก
ไป ไปเราไปไหว้เอาเอาดอกไม้ไปไหว้ปู่ย่าก่อนลูกไป
น้าตัว
ไปไหว้ปู่ย่า
น้าตัวถ่ายรูปด้วย น้องเขาให้
ถ่าย ถ่ายรูปให้ยายนางก่อน
แม่เอาสามีมาด้วยสวัสดีค่ะ แม่เอาสามีมา ยายนางไม่อยู่
ไปเอายา ผู้เฒ่า
ตัวเล็กๆขับมอเตอร์ไซค์ ขายันได้เพราะมอเตอร์ไซค์
เรียนวันหรือเปล่า
เพื่อนบอกว่าให้มาเล่นก่อนเอ้าเพื่อนบอกให้มาเล่นก่อน
มาแต่ก่อนกับบ่เห็นยายนางยายนางกับไปเห็นธุระ
นี่ เออที่เห็นดอก
ใช่ใช่ กินไอติมอยู่ กินไอติมอยู่
นี่ดิยายนาง สวัสดีค่ะ
ตัวเล็กหนูเอาพลังเสียงมาจากไหนลูก สุดยอดเลย
ไปไปไป คาพรนะคะฝากตังมาทำบุญกับอีหลาด้วยนะคะแล้วก็คุณมะยุรีนะคะ เดี๋ยวมามีเอาตังค์ให้หลานทำบุญนะคะเดี๋ยวจะให้ทำกระเช้าดอกไม้เขียนชื่อด้วยไม่ต้องพอโอ้โหเดี๋ยวไม่ลูกปะเดี๋ยวเอาตังค์ให้
กินก่อนยายลิ
มิลินถ่ายรูปมิลินถ่ายรูปกันหน่อยลูก
มันสนุก เอาให้ลูกมันไม่ใกล้ลูกมามามา
เว้ย เฮ้ย
มามาเอา
คิดถึงนะคะ
เอาปลาปลาไทยจากมือเนี่ยอายมา